สนับสนุนโดยยูพาร์ทเพื่อเกษตรกรไทย โดยบ่าวเอก เมืองคอน
ผู้ชมครับผมบ่าวเอก เมืองคอนนะครับวันนี้ผมเดินทางมาหาพี่แดงอีกรอบหนึ่งนะครับตอนนี้พี่แดงลงไก่ในชุดล่าสุดนะครับไก่กำลังสวยมากๆฮะเดี๋ยวมาดูนี่ครับอ่ะพี่แดงเอาสวัสดีครับพี่แดงครับทักทายก่อนแหมกำลังอุ้มไก่เลยนะฮะนี่คือจับมาหนึ่งตัว
สวัสดีครับสวัสดีครับ จับมาหนึ่งตัว
ครับ
เอ่อไก่ได้ได้สองเดือนก็เอ่อเจ็ดวัน
สองเดือนเจ็ดวันคือหกสิบเจ็ดวัน
ครับ หกสิบเจ็ดวัน
หกสิบเจ็ดวัน
ครับ
นะฮะตอนนี้คือใช้อยู่พันแต่เริ่มต้น
เริ่มต้นเลยเริ่มต้นเลย
ครับอ่ะผมอยากดูในตัวเนี้ย น้ำหนักกี่กิโล อ่ะกี่กิโลครับอย่าเดี๋ยวกล้องมาดูฮะ อ่าสอง สองกิโลกับ
หนึ่งขีด
กับหนึ่งขีดได้อีกทีนึงพี่อีกทีอ่าอ่าอีกทีนึงอีกทีสองกล้องเห็นไหมฮะกล้องเห็น <laughs> อ่า
ตัวนี้ตัวนี้ไม่ใช่ขีด
อันนะฮะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอ่า อืม
เนี่ยฮะเจ๊
นิ่ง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 อ่าอ่า
นี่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  เดี๋ยว
นะกำลังจะไปไปหาเพื่อนนะจะไปหาเพื่อนครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกตัวหนึ่งเอาอีกตัวหนึ่ง
ครับอ่าอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
ตัวตัวนึงมันจะอยู่ดี
ครับอ่ะเดี๋ยวเราตามไปดูนี่ครับผู้ชมครับนี่ไก่พี่แดงนะฮะก็คือไก่ตัวเนี้ย เอ่อทั้งหมดก็ หนึ่งพันตัวหรือเปล่าพี่
หนึ่งพันหนึ่งพัน
หนึ่ง
หนึ่งพันโดยขมายเป็นร้อยยังไม่รู้โดนเป็นเท่าไหร่ยังไม่รู้เลย
โดยประมาณโดยประมาณหนึ่งพันตัวเนาะ
เออลงขายพันหนึ่ง
ลงครั้งนั้นหนึ่งพันตัว ไก่หนึ่งพันนะฮะตอนนี้พี่แดงกำลังจับไก่มาชั่งเอาตัวนิ่งๆนะฮะผู้ชมครับนี่แหละฮะคืออยู่แบบสบายๆครับ อ่ะลงไปลงไป ลงไปห้ามหนีห้ามหนีลงไปลงไปนี่ <laughs> ผมอยู่ที่วิหารแดงเหมือนเดิมนะครับกับพี่แดง วันนี้ก็มาดูเดี๋ยวให้ดูไก่ดูความสวยงามของไก่แต่ละตัวแต่ละตัวนะครับเห็นไหมครับ ไก่หกสิบเจ็ดวัน นะครับ โดยเฉลี่ยเนี่ยเดี๋ยวมาคุยพี่แดงนะฮะว่าโดยเฉลี่ยเนี่ยประมาณเท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวเราตามไปคุยกันเลย
ประมาณ ถัวเฉลี่ยก็ประมาณอ่า
อ่าเดี๋ยวไปที่ตาชั่งเลยอ่ะนะเรามาเตรียมเตรียมดูกัน นะเดี๋ยวให้กล้องจับเห็นชัดเจนนะครับ ว่าอยู่ประมาณเท่าไหร่นะฮะ นี่มียูพาร์ทเป็นหลักฐานด้วยครับ นะ <laughs> อ่า นี่คือ
ตัวเมียตัวเมีย
ตัวเมีย อ่ะฮะ
ตัวเมียได้โลได้โลสี่
โลสี่นะกล้องเห็นเนาะ
โลสี่
โลสี่เมื่อกี้ตัวผู้เท่าไหร่นะพี่
ตัวตัวผู้ได้สองโลหนึ่ง
สองโลหนึ่งนะฮะมันต่างกันเกือบเกือบเท่าเลยนะพี่เนาะ
สองสองโลหนึ่งขีด กับเท่ากับเท่าเพราะว่าตัวเมียนี่เขาจะจะจะเล็กกว่าหน่อย
เกือบเท่าเลยนะ อ่ะฮะ
ตัวเมียจะเล็กกว่าหน่อย
อ่ะเดี๋ยวเอาไป
ถ้าดึงถ้าดึงถัวถัวเฉลี่ยก็
ครับ
อ่าตัวหนึ่งก็ประมาณหนึ่งจุดหก
ครับอ่าตอนนี้ก็คือรอบนี้ลงทั้งหมด หนึ่งพันตัว
หนึ่งพันตัว
ลงตั้งแต่วันที่เท่าไหร่พี่
วันที่ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดเดือนเมษาเมษายี่สิบเอ็ดเมษานะฮะ
เอ่อเมษา เมษา จ้ะ
วันนี้เรามาก็คือยี่สิบ เจ็ด
ยี่สิบเจ็ด
มิถุนาย
มิถุนา
นะครับ
ครับ
ตอนนี้เราก็เห็นอยู่แล้วนะฮะว่าไก่เนี่ยค่อนข้างสวยมากพี่โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยตัวเมียอยู่ประมาณเมื่อกี้พี่
ตัวเล็กก็โลสี่ถ้าตัวโตกว่าตัวอย่างตัวขาวตัวนู้นที่เคยที่เคยให้นัดช่างแล้วก็เอาลงเฟซไปให้คุณเอกดูอ่ะ
ครับ ครับครับ
ตัวนั้นน่ะตัวนั้นตัวนั้นประมาณโลหกตัวเมีย
ตัวนั้นน่ะตัวเมียเหมือนกัน
โลหกโลเจ็ดประมาณนี้ประมาณ
อ่าฮะ ตอนตอนนี้เฉลี่ยตัวเมียก็อยู่ประมาณ
ประมาณโลครึ่งไม่ขาดอย่างน้อยก็คือตีอย่างต่ำไว้
โลครึ่งนะครับ ตัวผู้ล่ะพี่
ตัวผู้นี่ถัวเฉลี่ยตีประมาณสักอ่า อ่าประมาณโลแปด
ครับ
บางตัวก็ได้สองโลสองโลสี่สองโลสามก็มีพูดถึงถัวเฉลี่ยตีละสองโลสองโล
ครับผม สองโลโดยประมาณนะถัวเฉลี่ยนะ
สองโลสองโลโดยประมาณครับ
ถัวเฉลี่ยโดยประมาณ
อ่า
อ่าแล้วในส่วนของวิธีการตอนนี้เห็นพี่บอกว่ามีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในการเลี้ยงใหม่ยังไงพี่
เปลี่ยนแปลงก็คือคือคือเปลี่ยนแปลงก็คือพอเริ่มพอเริ่มเมื่อไม่เหมือนเมื่อก่อนเพราะเมื่อก่อนนี้เรายังไม่รู้เนาะ
ครับ
พอมาหลังๆเนี่ยเราก็พัฒนาขึ้นตรงที่ว่าเออพอเริ่มแรกเนี่ยอาหารเมื่อก่อนนี้ต้องตักใส่อาหารผสมเดี๋ยวนี้ผมไม่ใช้เลยเพราะว่าถ้าถ้าถ้าผสมอาหารผมอัตราน้ำยี่สิบลิตร
อือ
ผมจะใช้ยูพาสสองช้อนผสมอาหาร
หมายถึงว่าเมื่อเมื่อเมื่อก่อนคือตักใส่อาหารแต่ตอนนี้พี่ไม่ทำแบบนั้น
ตักใส่อาหารด้วย ไม่ทำแล้วแล้ว
ทำยังไงพี่ทำยังไง่
อาคือคือเราผสมกับน้ำเลย
อ่า
น้ำยี่สิบลิตรต่อยูพาสสองสองช้อน
ครับ คือละลายทิ้งไว้เลย
ละลายทิ้งไปเลยแล้วก็ผสมอาหารได้ประมาณได้กระสอบกว่า
หมายถึงว่าน้ำยี่สิบลิตรยูพาสองช้อน
สองช้อนผสมได้อาหารได้ สี่สิบห้าโล
ได้หาสี่ห้าโลกระสอบครึ่งกระสอบครึ่งนะฮะก็คือเอาน้ำทั้งหมด
โล กระสอบครึ่งกระสอบครึ่งครับ
มันจะได้กระสอบครึ่งพอดีแล้วผสมปั๊บเนี่ยมันมันมันเละอาหารมันเหลวไหมพี่รู้ว่า
พอดี คือ อาหารมันจะไม่เหลว
อืม
อาหารมันจะไม่เหลวแล้วอ่าอ่ายูพาสคือถ้าถ้าพูดถึงว่าถ้ามันเหลือนะถ้ามันเหลือเนี่ยเวลามันแห้งแล้วมันจะไม่มันมันจะไม่เหมือนไอ้ ไอ้นี่มันจะไม่เหมือนเนี่ยก็ไอ
อาหารทั่วไป
อาหารทั่วไปก็คือมันแห้งแล้วมันคล้ายๆมันแก่งคล้ายๆมันเหมือนกับเราก็เทเทพวกเปลือกไอ้นั่นน่ะเปลือกหอยเปลือกอะไรเงี้ยดังแก๊กเลยอ่ะ
อ๋อมันทำให้อาหารนั้นรู้สึกว่ามัน
มันแก่ง
มันแกร่งขึ้น
มันแก่งขึ้น
แล้วแล้วพอไก่กินแล้วจะมีปัญหาไหมหรือว่ามันมันยุ่ย
นะ ไก่ ไม่มีไม่มีไก่กินแล้วไก่กินมันก็ดีนะแต่ก็เนี่ยเขาที่เห็นเนี่ยคือการเจริญเติบโตแล้วอัตราการตายเนี่ยผมถือว่าน้อยลงมาก
อืม ครับ อืมคือเดี๋ยวเดี๋ยวพูดเรื่องอาหารก่อนพี่ถ้าเกิดว่าโดยทั่วไปเนี่ยพอพี่เทใส่กะละมังเนี่ยมันจะดังแกรกลงไปแต่พอมียูพาสน้ำยูพาสผสมเนี่ย
เมื่อก่อนเมื่อ ครับ ครับ
มันจะลงแกรกเลย
ถ้าถ้าพูดถึงว่าถ้าถ้าเปียกน้ำก็ถือว่ายังปกติอยู่ยังยังธรรมดาถ้าปล่อยสมมติว่าอาหารเนี่ยยังเลี้ยงไม่หมดแต่แต่ปล่อยทิ้งไว้ว่าอ่าตอนตอนเช้าเนี่ยผสมแล้วให้ไม่หมดประมาณสักตอนเที่ยง
อ่า ครับ อ่า ครับ
อาหารมันตากอากาศแห้งๆอย่างเงี้ยอ่าเวลาเทแล้วมันมันแล้วอาหารมันเบากว่าเก่า
อืม ครับ
เบากว่าเก่าแล้วมันทำให้คล้ายๆเทอย่างก็เทเครื่องเปลือกหอยเปลือกอะไรเงี้ยดังแก๊กอย่างเงี้ย
อ๋อ
<laughs> เออก็มันทำให้เออเราผิดสังเกตเอ๊ะทำไมเขามาเป็นเขาเป็นอย่างนี้แต่ถามว่าดีไหมมันมันดีมันทำให้ให้อาหารไม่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 เสียง่าย
<laughs> เออ ครับ ครับ อ่าแล้วพี่ผสมให้กินทุกวันไหมฮะ
ทุกวัน
ไม่มีเว้นเลยต่อเนื่อง่
ไม่เว้นเลยต อเนื่องตลอด
ตั้งแต่เริ่มให้ตั้งแต่วันไหนพี่
ตั้งแต่เริ่ม เริ่มต้นเริ่มเกิดมาเลย
เริ่มเกิดมาเริ่มเริ่มลงเล้าปั๊บ
เออมีมีอยู่มีอยู่ไก่ได้ช่วงยี่สิบวันผมจะหยุดไปประมาณสักเจ็ดวันแปดวัน
อ่า
แล้วผมมาให้กินใหม่แล้วตั้งแต่นั้นมาผมก็
อืม
<laughs> ว่าจะทำอย่างก็ บางวุฒิแกว่าเนี่ย
ครับ
มันแบบว่าบางทีว่า บางทีเราไม่ค่อยมีเวลาเราก็เออเอาเอาไปเลยบางทีก็มันก็มีอัตราที่บางทีก็
ครับ อืม
ดูอาการว่าเออไก่เราเป็นยังไงมั่งช่วงนี้มันเป็นหน้าฝน
ครับ ครับ
อากาศมันไม่ค่อยดีผมก็เลยต้องคุมทั้งยาทั้งทั้งยูพาสผสมกันให้ตลอด
อืม ครับ เห็นบอกว่าพี่บอกผมว่าคือไก่เนี่ยมันต้องมีการให้ ให้ให้ยาด้วยหมายถึงให้ยาต่อเนื่องหรือให้ฮอร์โมนต่อเนื่องยังไงพี่
คือคือคือยาเนี่ยผมผมผมเดี๋ยวนี้ผมจะมี step ในการให้ก็คือ
ครับ
ผมจะไม่รอให้ไก่ป่วย
อ่า
ผมจะไม่รอให้ไก่ป่วย
ครับ
ถ้าไก่ป่วยเนี่ยถ้าผมรอให้ไก่ป่วยเนี่ยการรักษามันจะรักยาก
อืม
มิฉะนั้นผมบอกว่าหนึ่งอย่ารอให้เขาป่วย
ครับ
คือคือฝนตกมาเนี่ยปุ๊บ อากาศมันเย็นไก่มันอยู่เจออากาศร้อนเนี่ยมันปรับตัวไม่ทัน
อืม ครับ
เราก็ต้องเอายาคุมไว้ก่อนคือ แต่น้ำผมจะผสมผสมใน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 กระติกอย่างนี้
ครับอืม
อ่าแต่แต่ยาเนี่ย
ผสมทิ้งไว้อย่างนี้ครับ
ยาเนี่ยผมจะใช้จะใช้ปลายช้อนอ่ะ
ปลายช้อนชา
ปลายช้อนช้อนชา
ปลายช้อนโต๊ะช้อนชาเหรอฮะ
เอ่อช้อนช้อนกินข้าวเราเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช้อนโต๊ะยาตัวเนี้ยผมจะใช้ใช้อย่างนี้
ช้อนโต๊ะช้อนแกง อ่าฮะ
จะใช้ปลายช้อนก็คือหนึ่ง คือ แต่ทีนี้ยามันหมดนะผมตักมาปุ๊บจะประมาณขนาดนี้พอ
อืม อ่าประมาณหนึ่งช้อนชา
ตอนหนึ่งน้ำหนึ่งกระติก
อ่าครับ
ผสมกับยูพัท ไปต่อน้ำหนึ่งกระติก
กระติกคือคือกระติกไหนฮะ
เนี่ยอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็ตักใส่ปั๊บพอตักใส่ปั๊บแล้วก็หยิบเทน้ำยูพัทใส่
เทน้ำใส่น้ำยูพาสใส่
ใส่สักประมาณขนาดนี้แล้วก็ไปเติมน้ำนิดหน่อย
อ๋อ
เออแต่
แล้วไปคว่ำให้ให้เลย
ให้ให้กินเลย
ให้แบบนี้เลย
ครับ
พี่พี่ให้บ่อยแค่ไหนคือให้กี่ครั้งตั้งแต่ตอนเริ่มต้น
คือคือถ้าถ้าไก่ไก่เราคุมอย่างเงี้ยนะ
ครับ
คือยาเนี่ยผมจะให้ไปอยู่ประมาณอ่า ถ้าไก่เล็กผมจะให้อยู่ประมาณสามวัน สามวันแล้วผมก็จะเว้นสามวัน
สามวันต่อเนื่อง
สามวันสามสามเว้นสาม
สามเป็นสามต่อเนื่อง
ต่อเนื่องต่อเนื่องอย่าให้รอให้เขาให้เขาป่วย
อือฮึ ให้ให้นานไหมพี่เอาเอาเป็นเดือนแรก
ให้พอพอ พอพอไก่ได้เดือน
ครับ
พอไก่พอไก่ได้หนึ่งเดือนปั๊บอาทิตย์เป็นอาทิตย์
อ๋อเป็นแบบนี้นี่เอง
เป็นอย่างนี้ไก่เขาจะไม่ป่วยเลยคือเราป้องกันไว้ก่อน
ครับ อือฮึ ครับ
แล้วอัตราการตายนี่ถือว่าแทบไม่มีเลย
ตอนนี้คือพี่บอกหนึ่งพันตัวเนี่ยอัตราการตายของพี่คือ
ผมตายไม่ถึงสิบตัว
ตอนนี้นะฮะ
ไก่ผมตายแค่หกตัวเอง
เหรอฮะ
จ่าตุ้ยบอกโอ้ยหกตัวมึงตายเยอะนะเนี่ยของกูสองพันกูตายยังไม่ถึงเลยของกูตายแค่สี่ตัวเอง เออ
<laughs>
เขาก็ใช้เนี่ยผมก็คุยกันเนี่ยเรื่องมาปรับปรับปรับในการใช้แบบเดียวกัน
อ่าสูตรเดียวกัน แบบเดียวกัน อือฮึแล้วฮอร์โมนต่างๆอย่างอื่นใช้ไหมพี่
อ่า ฮอร์โมนตัวอื่นไม่ได้ใช้เลยวิตามินวิตามินผมเดี๋ยวนี้ผม
ครับ
ตั้งแต่มาใช้ยูพาสนี่ผมไม่ไม่ใช้เลย
อืม อาหารก็ตาม step
ตาม step ธรรมดาธรรม
ทุกอย่าง
step ธรรมดา
อืม
คนที่เขาใช้ ถามถามคนที่เขาเลี้ยงกันมา
ครับ
เขาใช้วิตามิน
อืม
ถามว่าสองเดือนเขาได้เท่าไหร่เขาบอกเขาเขาตัวผู้เต็มที่ก็อยู่ประมาณโลเจ็ดโลแปด
อืมอืมอืม
แต่ของผมใช้ยูพาสของผมได้ถึงสองโลกว่า
ครับ
บางตัว
สอง
บางตัวอย่างต่ำสุดตัวผู้ผมก็ได้โลแปด
นั่นไง อืม
ก็ถามว่าอัตราการโตไหมโตอาหารกินดีไหม
ครับ
ก็กินปกติ
ครับตอนนี้มีนัดจับหรือยัง
นี่เขาเอ่อ เขาบวชลูกชายเขาเมื่อวานเนี่ยเนาะเมื่อวานวันอาทิตย์แต่อีกสองวันเขาจะมาเขาถึงจะมาจับ
ครับ ครับ อืม อืม
เพราะตอนนี้ตลาดไก่ตลาดไก่ไก่ไก่มันแบบว่ามันก็จะเข้าหลอดแบบเหมือนปีกายเนี่ย
ครับ
แต่มันจะไม่ไม่หนักถึงขนาดนั้นแต่แต่นี้ไก่มันจะถูกอยู่แค่ห้าสิบกว่าบาท
อืม อ่าคือไก่ราคาลงตอนเนี้ย
แต่ทีนี้ถ้า เออแต่ถ้าให้ให้เจ้านครปฐมเขามาจับแต่เลี้ยงลากให้หน่อย
ครับ ครับ
เขาใช้ไก่ใหญ่
หมายถึงลากเพื่อให้ไก่เป็นไก่โต
แต่ให้เป็นไก่โต
สองโลขึ้น
เขาจับตัวผู้สองโลขึ้นตัวเมียก็ประมาณไม่ให้ต่ำกว่าโลครึ่ง
อ่า ก็จะได้ราคาสูงกว่าปกติ
ก็ ก็คงจะหนีกันประมาณ ห้าบาทสิบบาทประมาณนี้ประมาณประมาณ
ครับอ่า มีอะไรแนะนำสำหรับคนเลี้ยงไก่สามสายไหมพี่
ถ้าอยากจะแนะนำก็อยากจะแนะนำตรงที่ว่าการเลี้ยงไก่สามสายเนี่ยหนึ่งยูพาร์ทอย่าทิ้ง
ครับ
นี่เป็นปัจจัยคือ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 ปัจจัยหนึ่ง
ครับ
ปัจจัยหนึ่งเลยก็คือยูพาร์ทเอายูพาร์ทเป็นหลัก
อืม
แล้วยาเนี่ย เป็นรองมา
อืม
อ่าเป็นรองมาถ้าไก่จะกินยูพาร์ทตลอดเนี่ยไก่มันจะไม่ไม่มีการที่ว่า
ครับ
เรื่องเรื่องเรื่อง การ เหมือนเหมือนแบบว่าเขาหนึ่งเขากินแล้วเนี่ยเหมือนกับคนเขาแบบว่ากินเสร็จแล้วเขาไม่อยากดื้อเขาอยากจะนอนพักผ่อน
อืม อืม
มันทำให้เขาพักผ่อนได้เยอะ
ครับ
แล้วเขาอัตราการสร้างเนื้อได้มาก
อืมอืม
ได้มาก
ครับ
ผมไม่เห็นตรงเนี้ยหนึ่งเขาทำไม่ให้ไก่มันดื้อถ้าไก่เขาออกกำลังมากๆเนี่ยถ้าไก่ไม่ได้กินยูพาสเนี่ย
ครับ
กินแล้วเขาวิ่งวิ่งแล้วร่างคืออาหารที่เขากินไปเขาไปเผาผลาญทั้งหมดไปออกกำลังกายเขาจะไม่ได้อะไรเลย
อ่า ครับ อืมอืม อืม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 
เออได้ส่วนน้อย
อืม
ถ้าเขาเขากินยูพาสผสมเข้าไปทุกวันอย่างเงี้ย เขาจะได้น้ำหนักดี
ครับ
คือกินแล้วเขาพักผ่อนส่วนใหญ่เขาจะไม่เขาจะไม่ค่อยออกกำลัง
อืมอืมอืม
เขาจะออกแค่เป็นเวลาตอนเช้าแค่ประมาณสักชั่วโมงหนึ่ง
อืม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 
หลังนั้นกินอาหารเสร็จแล้วเขาก็นอนปกติ
นอนเนี่ยนอนมาที่เห็นเนี่ยนะ
ครับครับ
นอนนิ่งไหมเนี่ยพี่
นิ่งนิ่งนิ่ง
นะฮะ
นะอย่างตัวนั้นอ่ะตัวนั้นอ่ะตัวเขี่ยอยู่เนี่ยเนี่ยตัวนี้สองโลกว่าแน่นอน
ครับ ครับ ตัวเนี้ยนะฮะ
นั่นสองโลกว่าแน่นอนนะของผมกะไว้ได้เลยว่าไก่ของผมได้แน่นอนแล้วไก่ผมอ่าคุณเอกไปดูได้เลยว่าฟาร์มไหนที่ไม่ได้ใช้ยูพาส
อ่า ครับ ครับ อืม
ไปถ่ายดูได้เลยว่าหนึ่งหงอนเอ่ย
ฮะ อ่า
หน้าเอ่ยขนจะเป็นมันเช่นนี้ไหม
อ่าไอ้ไอ้ไอ้นี่คือ
และอัตราการหยิกการจิกขนของผมก็ลดน้อยลงโดยที่ไก่ยังไม่ได้ตัดปากเลย
ตอนเนี้ยนะครับ
อ้าวไก่ผมไม่ได้จี้ปากเลย
อ๋อ
ผมขนาดคุณหนิงอยู่ที่นครปฐมเขาไม่เห็นไก่โอ้ตาแดงแกไม่ได้ยิบปากเลยเหรอไม่ได้ยิบเลยเจ๊
อ่า อ่าฮะแต่ไม่จิกกัน
เขาแต่เอ๊ะทำไมแกเออไก่แกไม่ค่อยจิกกันแฮะ
อ่าฮะ
คือไก่เขา อารมณ์เขาดีอ่ะเขาเขา
ครับแล้วพี่บอกว่าดูดูหงอนดูหน้าคืออะไรพี่
คือดูหงอนดูหน้าเนี่ยก็คือไก่เขาสมบูรณ์ไง
อืม
อ่าดูหน้าหงอนดูหน้าเขาจะสดชื่นแบบว่าเขาจะแรงคือร่างกายเขาสมบูรณ์เลือดฝาดก็เดินดี
ครับ อืม
เลือดฝาดเขาเดินนี่ดีเขาจะดีคือไก่ไม่ค่อยป่วยเดี๋ยวนี้เมื่อก่อนนี้โอ้โหเลี้ยงไก่ตายห้าหกสิบตัวก็ถือว่าปกตินะ
อืม ครับ ครับ
ยังไม่ถือว่าเท่าไหร่
อ่าฮะ
เออแต่แต่แต่เดี๋ยวนี้นี่โอ้โห
อันนี้ตายไม่ถึงสิบตัว
เจ็ดแปดตัวนี้ก็ถือโอ้โหหาใจไม่ดีแล้วโอ้โหตายเยอะจัง
เออ อืมอืมอืม
ไก่แต่ร้อยหนึ่งเขาจะแถมมาสองตัวเงี้ย
ครับ
อ่าไก่พันหนึ่งจะแถมยี่สิบตัวโอ้โหตายสักสิบตัว
อืม
แย่นะเลี้ยงแย่นะไม่ได้ดูแลได้ดูแลไม่ดี
พูดถึงการกินอาหารพี่เป็นยังไงบ้าง หกสิบกว่าวันที่ผ่านมา
อ่าตอนนี้ผมเลี้ยงไก่ ตีสักขายอีกสามวันเจ็ดสิบเนาะ
ครับ
อาหารอาหารอาหารรู้รู้สึกจะหมดประมาณร้อยกระสอบ
ประมาณ
ประมาณก็ก่อนเขาจะเข้ามาจับก็คงจะเป็นวันอังคาร
อืม
ถ้าว่าไม่ไม่พรุ่งนี้ก็มะรืนนี้มาจับ
ครับ
ก็จะใช้ประมาณอาหารอยู่ประมาณอีกห้ากระสอบ
เฉลี่ยแล้วตกแล้วประมาณ
ก็เฉลี่ยอยู่ก็ประมาณไม่เกิน
ร้อยกระสอบ
ร้อยกระสอบกว่า
ไม่เกินร้อยกระสอบ
นิดนิด
อ่าตีว่าประมาณร้อยกระสอบ
ประมาณนี้ ทีนี้เรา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 ต้องดูอัตราการแลกเนื้อด้วย
อ่าอ่าอ่า
ถ้าถ้าการเลี้ยงไก่นะเราอย่าเอาอาหารคือบางครั้งเราเรา
ครับ
เราเราไอเราเลี้ยงไก่อ่ะ
อืม
บางทีเอ้ยทำไมโอ้เดือนนึงทำไมใช้อาหารเป็นร้อยกระสอบ
อ่า
ถ้าถามว่าคุณใช้อาหารร้อยกระสอบ
ครับ
อัตราการแลกเนื้อเนี่ยเราต้องดูอัตราการแลกเนื้อน้ำหนักไก่คุณได้เท่าไหร่
อืมอืม ครับคือตอนนี้
สมมุติว่า
ครับ
อาหารร้อยกระสอบอัตราไก่ตัวผู้เนี่ยตัวหนึ่งโลเจ็ดโลแปด
อืม
ตัวเมียโลสี่โลสาม
อืม
ถามว่ามันไม่ได้อะไร
อ่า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 ครับ
มันไม่ได้ ถ้าพูดถึงว่าหนึ่งร้อยกระสอบต่อหนึ่งต่อสองเดือน
ครับ อ่า
แต่ตัวผู้สองโล
ครับ
ตัวเมียโลครึ่งขึ้น
อ่า
เออสามคือคือหนีกันสามร้อยกิโล
อ่า
สามร้อยกิโลคือคือของเขาโลแปดของเราสองโลหนึ่งอย่างเงี้ย
อ่า
อ่านี่นี่นี่ตีอย่างน้อยคือสองโลหนึ่งถัวเฉลี่ยตัวผู้
ครับ ครับ อืม
สองโลหนึ่งตีหนีเขาสามขีดเนี่ย
อืม
อัตราของผมก็คือหนีเขาไปแล้วสามขีดสามขีดไก่พันหนึ่งไก่พันหนึ่งก็พันขีดก็สามร้อยโล
อืม ต่อตัว ครับ
สามร้อยโลก็หมื่นแปด
อ่าใช่ถูกต้อง
อ่าถามว่าหนีเขาไหมหนีแล้วตัวเมียก็หนีไหม
ครับ
หนีหมดคือคือหนีตัวละสามขีดตัวผู้ตัวเมียตีเสมอภาคไปหมดเลย
อืม อืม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 
สามขีด
อืมอืม
ถามว่าเออมัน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 ใช้ได้ไหมใช้ได้อัตราการแลกเนื้อของเราคืออาหารที่ลงไป
ครับ คือ ตอนนี้ของพี่ก็คือไก่หกสิบเจ็ดวัน
ใช่
กินอาหารประมาณไม่ถึงร้อยกระสอบตอนนี้นะเวลานี้นะ
อาตีสักร้อยกระสอบ
ร้อยกระสอบเจ็ดสิบหกวันตัวเมียเฉลี่ยอยู่ที่
ร้อยกระสอบ แต่ผม อ่าตัวเมีย บางตัวก็ได้โลเจ็ดตีผม
หนึ่งห้า เฉลี่ยว่าหนึ่งห้า
หนึ่งห้า
ตัวผู้
ผมเทียอย่างน้อยก็คือตัวผู้ตีสักสองโลหนึ่ง
ตัวผู้ นั่นไงสองหนึ่ง
สองหนึ่งเอาแค่สองโลหนึ่งไอ้มากไปกว่านั้นเอามาถัวเฉลี่ยใส่กับตัวน้อยไว้
ครับ ครับ ครับ
นั่นแหละ
อ่า
ผมถัวเฉลี่ยอย่างนี้
อืม
ผมผมก็จะได้อยู่ประมาณ หนีหนีเขาสามขีดแน่นอน
ครับ
คือสามขีดก็หนีไปแล้วหมื่นแปด
ผมถามนิดนึงหมดยูพาสไปประมาณเท่าไหร่ตอนเนี้ย
อ่าผมก็หมดไปสามซอง
สามกิโล
สามกิโล
เนี่ยยังนี่ยังอีกครึ่งนะฮะ
ยังอีกครึ่งยังอีกครึ่งยังอีก
ยังไงแล้วเมื่อกี้ตรงไหนอีกอีกอีกนั่นตรงไหนอีก
คือนู้นนู้นซองหนึ่งคืออ่าอ่า
<laughs> อีกอีกเกือบครึ่งอ่ะสองสองสองเนี่ยเหลือประมาณครึ่งกิโล
นั่นแหละ ครับ อ่าถ้าพูดถึงว่า อ่าผมจะใช้บางทีมันเหลือเศษผมก็เอาของเก่ามาใช้แต่ผมถัวเฉลี่ยก็คือต่อชุดหนึ่งไก่หนึ่งพันตัวต่อสามกิโล
อ่า อ๋อ ส สามกิโล
สามกิโล
น้อยมากเลยพี่นะ
น้อยมาก
อ่าแต่สิ่งที่ได้เนี่ยมัน
นะก็ไม่ถือว่า ถามว่าถ้าพูดถึงว่าได้มาหมื่นกว่าบาท
ครับ
ได้มาหมื่นกว่าบาทแต่มาเสียค่ายูพาร์ทแค่ ไม่กี่ตังค์
<laughs>
แต่ถามว่ามันคุ้มไหมคุ้มหนึ่งคุ้มหรือทำให้ไก่เราแข็งแรง
ครับ
ไม่เสียค่ายาเยอะ
อืม
ค่ายาเราหมดน้อยมากปกติเมื่อก่อนนี้ผมใช้หมดค่ายาอ่า
อืม
เฉพาะตัวเดียวน่ะพันหก
ครับ อ่า
พันหกขาดอยู่ไม่กี่กี่บาทแต่พันเจ็ดอ่ะ
<laughs>
เฉพาะยากระปุกเดียวอันนั้นอ่ะ
อ่าไอชาเยอะ
ใช้เยอะ
ครับ
แต่ผมมาตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่ผมมาตั้งหลักได้ตั้งแต่ตั้งแต่ผมเลี้ยงไก่มาสองรุ่นเนี่ย
อืม ครับ
ที่ผมหันมาใช้ยูพาสเต็มตัวเลยอ่ะ
อืมอืม
เออไม่เคยไอ้ปัญหาเนี่ยไม่เกิดเลย
ครับ
แต่จะจะคุยกับจ่าตุ๋ยจ่าตุ๋ยเขายิ่งเลี้ยงเยอะลงทีละสองพันเนี่ยเขาบอกไหมถ้าไก่ตายถึงสิบตัวนี่โอ้ใจกูเสียแย่เลย
อืม <laughs> เมื่อเมื่อก่อนตายเป็น
แต่โอ้โหแต่ก่อนนี้พูดกันง่ายๆเนาะ
หลาย อ่า
อ่าถ้าไก่สองพันตัวเนี่ยเขาตายอย่างน้อยอย่างห้าสิบตัว
อืม
ยังไม่ตายเลยห้าสิบ
แต่เดี๋ยวนี้คือถ้าห้าตัวนี่คือแย่แล้ว
ถ้าเขาเขา อ่าไก่สองพันถ้าเขาตายถึงสิบตัวลูกเจี๊ยบตายถึงสิบตัวนี่โอ้โหกูแย่นะเนี่ย
ครับ
เขาบอกเลยโอ้โหกูหากูแย่เลย
<laughs> ประชันฝีมือการเลี้ยงกันเลยนะ
ใช่ใช่ตั้งแต่หันมาใช้ยูพาสนี่ยอมรับว่าโอ้ตอบโจทย์ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
อ่า ครับ แล้วแล้วแล้วคนที่ส่งลูกไก่หรือคนที่จับไก่เขาพูดอะไรบ้างพี่ในล็อตที่ผ่านมาในรุ่นที่ผ่านมา
แต่เขาเขาเอ่อเจ๊หนิงเขาเคยเอา ของจ่าตุ๋ยไปทำงวดที่แล้ว
ครับ
เขาบอกไก่สวยมาก
อืม
ถ้าคนจปรเอาไปทำเขาโอ้โหเขายอมรับเลยโอ้โหไก่ทำไมสวยจัง
เห็นว่ามีการจองล่วงหน้าเลยอะ
จองล่วงหน้าเลยของจ่าตุ๋ยก็จองเลยบอกว่าถ้าเลี้ยงลงงวดนี้นะเอาไว้ให้ผมร้อยนึงนะเอาไว้ให้ผมสามร้อยนะเขาจองเลยนี่
ครับ <laughs> อ่าฮะ
จ่าตุ๋ยเขาบอกเออถ้าถ้าคุณหนิงเอาไก่มาให้
ครับ
เขาจะต้องสั่งเผื่อสมมติว่าเอามาให้สองพันก็ประมาณขอสักประมาณสองพันสองหรือสองพันสามเพราะว่าเผื่อเจ้ามันทิ้งกันไม่ได้ไง
อืม ครับ อืม
ทิ้งกันไม่ได้
เห็นว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่าสำเร็จก็จะขยายต่อ
จะขยายต่อ
นะฮะ
อ่า
ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จอีกจุดหนึ่งนะพี่เนาะ
ครับ
นะครับก็ยืนยันอีกทีนะพี่นะว่าให้มียูพาสติดไว้
ครับ แน่นอน
ครับแล้วก็
ผมผมก็อยากจะฝากเกษตรกรนะบอกให้เปิดใจรับหน่อยเถอะ
ครับ
บางทีบางอย่างบางครั้งผมไปประชุมที่สหกรณ์
อืม
ผมก็เคยคุยกับประธานที่นั่นนะเขาบอกเออเดี๋ยวที่แดงเอาลองมาให้ใช้เออเดี๋ยวเดี๋ยวสั่งมางวดหน้าผมจะเอามาให้ลองคนให้ห่อเดียวนะ
<laughs> อ่าฮะ
ผมก็บอกเออให้ให้ให้ลองห่อหนึ่งประธาน
ครับ
ถ้าดีก็ให้ตังค์ถ้าไม่ดีเอาไปผมไม่เอาตังค์
อ่าฮะ ครับ
เออ
อืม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 
เออผมผมกล้าท้าเลยก็บอกเออเดี๋ยวเดี๋ยวให้ผมจับไก่แล้วผมส่งตังค์ไปซื้อมาก่อน
อืม ครับ
แล้วประธานเขาค่อยมาคุยกัน
อ่าฮะ
ตอนนี้เขาเลี้ยงวัวนมเยอะเขาเลี้ยงวัวนมเยอะ
อืม อืมอืมอืม
แล้วปัญหาเขาเรื่องหนึ่งการผสมผสมติดยาก
ครับ ครับ
นี่แล้วทางสหกรณ์เนี่ยเขากำลังอ่าเขาจะเขา อ่าเขาหันมาเลี้ยงวัวเนื้อ
อืมโคขุนโคขุน
เออหันมาเลี้ยงวัวด้วยโคขุนแต่ผมจะเอาอยู่ตัวเนี้ย
ครับ
ไปให้ละลายน้ำให้เขากิน
แบบพี่เลยใช้สูตรนี้อาจจะเข้มนิดนึงเพราะสัตว์ใหญ่
คือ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 น้ำเนี่ยแค่ให้ใส่วันละช้อนละช้อนละช้อนต่อต่อถังหนึ่งถังหนึ่งถังหนึ่ง
นะ ครับ
ถังหนึ่งคือสองล็อก
แค่นั้นเองเนี่ย
แค่นั้นเองพอ
ครับแล้ววัวกิน
ให้วัวกิน
ก็จบละ
จบหนึ่งแล้วผมจะถามว่าหนึ่งอาทิตย์หนึ่ง
ครับ
แล้วผมจะไปคอกวัวใหม่
อ่า
ผมจะถามคนเลี้ยงเขาว่า กิน เยี่ยวแรงไหม
อ่า
ขี้กินแรงไหม
ครับขนเป็นมันไหม เงาไหม
งัวเริ่มแววตาสดชื่นไหม
อ่าอ่าอ่า
ลองดูก่อน
ครับ
พอได้สักเดือนหนึ่ง
อืม
หนึ่งให้เขาสังเกตดูว่าหนึ่งผล เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีไหมต
ครับ ครั้บ
องดูตรงนี้แล้วก็วัวนมด้วย
อืม อืม
หนึ่งอัตราการการได้นมมากน้อยแค่ไหน
ครับ
เนี่ยผมผมยังคิดอยู่ตอนนี้ผมผมคุยกับเขาแล้วคุยกับเขาแล้วตกลงกับเขาแล้วผมจะทำสูตรนี้
อืม ครับ
เนี่ยไอ้ไก่เพราะไอ้ไก่ชุดนี้แหละไอ้ไอ้ล้าวอนุบาลมันอยู่ตรงนู้นเนาะ
ครับ อ่าครับ
อ่าผมเอาไก่ลงเสร็จตอนนั้นเออไก่ไก่ล้าวนี้ยังไม่ทันได้จับอีกชุดเจ็ดร้อยยังไม่จับไอ้ไก่ไอ้ไก่ไก่ชุดเนี้ย
อืม ครับ ครับ
เข้าล้าวอนุบาลตรงนู้น
อืม
ตอนนี้เขามาเอากล่องที่เอาใส่ลูกไก่มาเขาจะเอาไปใส่ลูกเป็ด
อ่า ครับ
เขามาเขาก็ตกใจเอาตาแดงเมื่อคืนนี้แกเทไก่ไว้ไหนทำไมมันเงียบจัง
<laughs> ไม่ร้องเลย
เออไม่ร้องเลย
เออ
นู้ยยังไงเจ๊ก็เลยชี้เขาดูเอ้าไก่มันไม่สบายเหรอ มันสบาย
<laughs> ครับ
เอ้าทำไมมันไม่วิ่งไม่อะไรเลยอ่ะเอาไก่กินเนี่ยแหละ
มันสบายเกินเหตุ ครับ
คุณเอ๋เอาไปได้ลองยัง
วันวันนี้ผมมาเยี่ยมพี่แดงอีกรอบหนึ่งถือว่า คือคือถ้าเกิดเป็นเทปเดียวเดี๋ยวเขาบอกว่าโอ้ยเทปเดียวเทปเดิมแต่เนี่ยพี่ไก่เอ่อพี่แดงเลี้ยงมาตลอดแล้วชุดเนี้ยล่าสุดเป็นชุดที่พิเศษด้วย
อ่า ครับ
เลี้ยงเกินสองกิโล
เกินไม่
คือคือก่อนหน้านี้หกสิบวันคือขายเลยใช่ไหม
ขายขายนี่ไก่เมื่อก่อนเนี่ยจับสองเดือนเนี่ยผมจะได้ไก่อยู่ประมาณที่ยังแต่ก่อนที่ยังไม่ได้ใช้ยูพาสนะ
ครับครับ
เต็มที่ตัวผู้ประมาณโลแปด
อืม
โลแปดโลเจ็ด
แต่ตอนนั้นคือ
น้อยน้อยตัวคือโลแปดนี่ประมาณหัวเฉลี่ยตัวผู้ประมาณโลหก
ครับ
โลเจ็ดเต็มที่เลยโลเจ็ด
ครับ อืม อืม
เออแต่ตอนนี้สองโลหนึ่งหนีไปสี่ขีดเกือบเกือบครึ่งกิโล
นั่นไง นั่นไง ฮะคือทำแบบนี้ต่อไปก็ทำแบบนี้ตลอด
ตลอดจะถามว่าอาหารน่ะบางครั้งเขาบอกโอ้โหใช้อาหารร้อยกิโลเอ้ยร้อยกระสอบ
ครับ ร้อยกระสอบ
แต่ถามว่าอัตราแลกเนื้อมันต่างกัน
ใช่โตกว่าปกติ
เราจะไปว่าอุ้ยอะไรทำไมไม่ลดลงมามั่งอาหารร้อยโลไออาหารร้อยลูกเนี่ย
ครับ
ที่จริงมันไม่น่าถึงแต่ทำคุณไม่ถามผมบ้างเลยว่าอัตราแลกเนื้อ
นั่นไง อ่าไก่โตกว่ากี่ขีด <laughs> ใช่
ไก่โตกว่ากี่ขีดผมต้องถามตรงนี้
ครับ
ต้องถามกันตรงนี้ว่าเออถ้าสองเดือนเนี่ยถ้าไก่ผมอยู่ในน้ำหนักว่าเออโลเหมือนเดิม
ฮะ อืม ครับ
โลหกโลเจ็ดอย่างเงี้ย
แล้ว แล้วกินอาหารร้อยกระสอบ
ตัวผู้ กินอาหารร้อยกระสอบอัตราแลกเนื้อไม่ได้
เออ ใช่
แต่ผมผมนี่สองโลกว่าผมอัตราแลกเนื้อได้นะ
ครับครับ
ผมผมรับได้นะ
อ่า
อ่าแล้วอีกอย่างหนึ่งผมเนี่ยไม่พิถีพิถันตรงไหนก็คือกินขี้กินอะไรผมไม่รบกวนชาวบ้านมาก
ใช่ <laughs> มายืนเนี่ยก็ยังไม่เหม็นเลยนะ
อ่าก็ถามว่ามันมีบ้างไหมมันก็มี
มันมันก็ธรรมดาพี่เนาะแต่ไม่เยอะ
มันก็ธรรมดาแต่ถามว่ามันไม่แรงเกินไป
แมงวงแมงวันอะไรไม่มีเลยนะ
มันมีมันมีมั่งแต่ช่วงนี้หน้าหน้าฝนถ้าเป็นหน้าแล้งไม่ต้องไปถามถึงไม่มี
ฮะ ฮะ เห็นไหมนี่หน้าฝนคือมันมีบ้างแต่มันน้อยมากนะพี่
อ่า ผมก็มีมากมีน้อยมากมีน้อยมากมีน้อยมากแต่บางบ้านเขาไม่ได้เลี้ยงไม่ได้เลี้ยงไก่เขายังโหดูไม่หวัดไม่ไหวเลยของผมเลี้ยงไก่ผมยังไม่ค่อยจะมีแมงวันเลย
น้อยมากนะฮะ ครับ นั่นไง ครับ นะฮะ
มีมีส่วนน้อยน้อยมาก
ครับผู้ชมครับนี่คือคำยืนยันของพี่แดงสระบุรีเรามาอีกรอบหนึ่งนะฮะพี่แดงเลี้ยงไก่อยู่วิหารแดงนะฮะก็ทุกคนเนี่ยตอนนี้เดินตามรอยพี่แดงแถวภาคใต้บ้านผมไม่ว่าจะเป็นพัทลุงนครสุราษฎร์ธานีตรังกระบี่ตอนนี้ครับเขาเอาสูตรใน YouTube ของพี่แดงไปใช้นี่เป็นสูตรใหม่อีกสูตรหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นเลี้ยงไก่ หนึ่งพัน ตัวพี่แดงใช้ยูพาร์ทกี่กิโลนะพี่
อ่าใช้หนึ่งพันตัวนี่ใช้สองเดือนกว่าๆนี่มันก็ใช้อยู่ประมาณสามกิโล
ได้ ครับ อ่า นั่นไงสองเดือนกว่าแล้วก็
หนึ่งพัน ถ้าถามว่ามันดีไหมถ้าอัตราแลกเงินออกมาแล้วเนี่ย ไม่ต้องเอามากอะอย่างที่ผมบอกอะ
ครับ
สามร้อยโล
นั่นไง
ตีซะโลละหกสิบบาท
อืม
หกสิบบาทก็ได้หมื่นแปดถามว่า
อืม
ยูพัทสามอ่าสามโลเนี่ยจะหมดกี่ตังค์
นั่นไง
และอีกอย่างหนึ่งมันไม่ทำให้ไก่ป่วยมันทำให้ไก่แข็งแรง
ครับ ครับ
คนเลี้ยงคือคือเนี่ยถ้าถามว่ายูพัทสามกิโลเนี่ยหมดไม่กี่บาท
อืม
อย่างเก่งก็แค่ไม่เกินสองพัน
ครับ
เต็มที่ผมตีให้สองพันไม่ถึงคือไม่ถึง
อันนี้คือคือซื้อซื้อย่อยแล้วนะ
ซื้อย่อยเอาตีนี่ราคาย่อยไงซื้อ
ซื้อย่อยแล้วนะ แล้วถ้าซื้อราคา ยี่สิบ กิโลอยู่ที่ไม่ถึงพันอ่ะ
ไม่ถึงพัน
นั่นไง
ผมถามว่าถ้าคุณไปซื้อยา
อ่า
ยาแก้บิดยารวมบิดอย่างเดียวคุณก็รอไปพันกว่าบาทแล้ว
ครับ อืม ครับ
ไม่ยังไม่เกี่ยวกับวิตามินอีกนะแต่ตอนนี้วิตามินผมไม่ได้ใช้
อ่าฮะ อืม
ผมตัดตัดทิ้งคือ
ครับ
ผมใช้ยูพาตลอดผมคนที่ใช้วิตามินผมบอกมามาท้าแข่งกับผมเลยไอคนที่ใช้วิตามินแกไอผมไม่ได้ใช้วิตามินอ่ะโดยมากผมไม่ค่อยให้กินนะเพราะวิตามินก็กินแล้วมันก็ถ้าเราใช้ยูพาสแล้วโดยมากไม่ต้องไปใช้อะไรมาก
<laughs> อ่าฮะ
ตัวเดียวก็พอ
ครับ
เหลือแล้ว
อืมอืมอืม
เหลือไม่ต้องไปเร่งเขาจนมากเห็นบางคนเห็นจะให้กินวิตามินอ่ะก็ยังไม่ได้เท่าผมเลย
อืม ครับ
ยังไม่ได้เท่าผมเลยครับ
อืม คุณผู้ชมครับ นี่คือการมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ในเดือนมิถุนายนปี ห้าเก้า
ครับ
นะครับ กับพี่แดงวิหารแดงวันนี้ยังบอกได้เปอร์เซ็นต์ เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าเป็นไก่สามสายยูพาร์ทชัดเจนนะพี่นะ
แน่นอนแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับผม ครับผมวันนี้ขอบคุณพี่แดงมาก ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมครับ ในครั้งต่อไปเราเจออะไรที่ไหนเดี๋ยวตามกันต่อไปนะ ขออนุญาตไปจับไก่เล่นก่อนนะครับ
หากท่านเป็นเกษตรกรตัวจริง เราเชื่อว่าท่านต้องการสิ่งนี้ หนึ่ง ผลผลิตที่อุดมสมบูรณ์ เพิ่มจากปัจจุบัน สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สอง ต้นทุนที่ลดลงกว่าการเวลาปัจจุบัน ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ สาม ย่นระยะเวลาในการเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ทั้งพืชและสัตว์ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของห้วงเวลาปัจจุบัน ยูพาร์ท แร่ธาตุเพื่อเกษตรกรไทย คือผงแร่ธาตุ บวกกับพลังงานคลื่นแห่งชีวิต ภายใต้การรับรองของรัฐบาลเกาหลีใต้ เป็นที่ยอมรับของสหกรณ์นงเฮียบ สหกรณ์ที่ได้รับการยอมรับทั่วโลกเรื่องของนวัตกรรมพืชและสัตว์ โรงงานมาตรฐาน จี เอ็ม พี และ ไอ เอส โอ สองหมื่นสองพัน สิทธิบัตรนวัตกรรมหนึ่งเดียวในโลก ยูพาร์ท แร่ธาตุเพื่อเกษตรกรไทย ใช้ได้ทั้งพืชและสัตว์ทุกชนิด ในอัตราส่วน หนึ่งต่อร้อย ถึง หนึ่งต่อพัน ขึ้นอยู่กับวิธีการใช้งานในแต่ละครั้ง สำหรับการผสมปุ๋ยพืช และอาหารสัตว์ วัคซีน ยา ฮอร์โมน และอื่นๆ เพื่อพืชและสัตว์ทุกชนิด สามสิบ ปีแห่งความสำเร็จของพี่น้องเกษตรกรเกาหลีใต้ สู่ความร่ำรวยของพี่น้องเกษตรกรไทย ยูพาร์ท แร่ธาตุเพื่อเกษตรกรไทย มาถึงเมืองไทยแล้ววันนี้ สอบถามข้อมูลได้ที่